ชะมงช่องแช่งชะมงช่องแช่งอุ้ยระวังน้องแมวตาบอด ไหนน้องแมวตาบอดเป็นยังไงโอ้ย น้องแมวตาบอดโอ้ยโอ้ยหมาโพนี่ขาหักโอ้ยตายแล้วมา
Funny Kids
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับช่อง
สวัสดีค่ะ Funny Kids
ทำไมอุปกรณ์พร้อมขนาดนี้
ก็หนูจะนอนแล้วก็เลยอย่าเล่น
ได้เวลาจะนอนแล้วใช่ไหมแต่เมื่อตอนเย็นเราไปเดินเล่นกันมาไปเดินช้อปปิ้งซื้อของที่หน้าอำเภอเขามีงานใช่ไหมลูกแล้วพวกหนูได้อะไรกันมามั่ง
ได้ลูกโป่งแล้วก็อัน
ได้ลูกโป่งอะลูกโป่งเอามาทำอะไรกัน
เอาไป
เอามาฟันยังไงโอ๊ยตายแล้วลูกโป่งคุณแม่จะพังไหมเนี่ย
ไม่พัง
ไหนลองทำยังไงกันนะช่องแช่งช่องแช่งโอ๊ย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 ไหนน้องม่อนได้รูปอะไรมาคะเนี่ย
รูปแมวค่ะ
รูปแมวเหรอไหนแมวร้องไง เมียวเมียว แล้วของน้องม่อนแล้วของพี่คริสตัลได้รูปอะไรคะ หมาโพนี่ทำไมหมาโพนี่พี่ของพี่คริสตัลมันอ้วนแบบนี้ล่ะลูก
หนูเป่าลมเข้าไป
<laughs> หรือว่ามันจะพองตามหน้าเรานะ ไหนเราทำหน้าพองสิ ว้ายโอ้โหถ้าจะนอนเราต้องเล่นอย่างนี้แล้วเราจะนอนหลับกันไหมคะเนี่ย หลับไหนหลับยังไงถ้าหลับแอก แข็งว่าอะไรพี่คริสตัลนั่นน่ะแล้วอีกอันนึงหนูได้อะไรกันมาลูกหนูได้อะไรกันมา กล่องอะไรคะ กล่องลูกไฟกลมๆเหรออันไหนลองเปิดให้แม่ดูอ่ะดูวิธีการเล่น
กล่องพิสดาร
อ่ะกล่องนี้ <laughs> มันชื่ออย่างนั้นเหรอเขามีรีโมทมา อันแน่อันนี้อ๋อเขามีรีโมทมาด้วย
นี่มันแม่
อ๋ออ่ะ โอเคอ่ะอันไหนพี่คริสตัลลองเปิดสิ
แล้วก็ที่แรกนะคะเราต้องเปิดไฟก่อนค่ะ
กดปุ่มปุ๊บโอ้ยมีแสงไฟมีแสงไฟอุ้ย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 อันไหนเล่นยังไงอ่ะเล่นยังไง
แล้วก็ มีแล้ว
มันหมุนไหม
อ๋อนี่
อ๋อ เขาเล่นกันอย่างนี้อันไหนหนูลองโยนขึ้นไปข้างบนนี่มันจะเป็นยังไง ไหนอ่ะไหนอ่ะ ของน้องม่อนน่ะ
นี่ค่ะเรามีรีโมทเรามันดื้อมากเลยอะ
ไหนมันดื้อมันดื้อมันดื้อยังไงมันดื้อยังไงอ่ะ อ่ะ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 เฮ้ยมันหมุนนะลูกอ่ะโอ้ยมันปิ้วมันปิ้วมันปิ้ว อ่ะพี่ตั้นให้มันปิ้วให้แม่ดูดิให้มันปิ้ว อย่าโยนมันสิอย่าโยนมันสิลูกบังคับมันสิบังคับมันสิโอ้ยมันหมุนมันหมุน
อย่าเพิ่งนะแต่หนูขอเปิดไฟ
อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ยนี่ก่อนจะนอนนี่สนุกมากเลยนะลูกใช่ไหม เฮฮาเหรอลูกเฮฮาเหรอ <laughs> มันหมุนตลอดเลยอะลูกแล้วมันมีพัดลมด้วยอะ
หนูจะไม่เล่นโทรศัพท์ต่อไป
โอ้โอ้อ่ะอ่ะอันน้องมอนอันน้องมอนอ่ะเอาท่าไงท่าไงโอ้น้องมอนใช้เวทมนต์คาถาโอ้มาลุกกุกกุยมาลุกกุกกุยมาลุกกุกกุย
เย็นมาก
อ่ะพี่คริสตัล เรากำลังใช้เวทมนต์สะกดโลกนี้ว้าอ่ะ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 แล้วเรากำลังจะนอนแล้วถ้าเรามาเล่นแบบนี้เราจะนอนไหม
ไม่นอน
ไม่นอน เดี๋ยวแม่จะลองเทสปิดไฟโอเคไหม อุ้ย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 โอ้ นี่พี่คริสตัลเดี๋ยวแม่จะเรียกป๊าป๊ามาช่วยเล่นเอาไหม ลองดูวิธีการหมุนได้ไหมคะป๊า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 มาช่วยลูกหน่อยเร็วไหนไหนไหนอ่ะเริ่มแล้วสตาร์ทแล้วเอาโอ้มโนมหนุยโลกนี้เป็นในกำมือของพี่คริสตัลอันนี้ป๊าป๊ามาช่วยแล้วป๊าป๊ามาช่วยแล้วป๊าป๊าไหนลอยสูงสูงลอยสูงสูงลอยสูงสูงโอ้ยมันบินมันบินมันบินวันบินวันบินอ๋อนี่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 แม่ตาจะลองปิด test ปิดไฟดูนะ ปิดไฟดูนะว่าแสงสว่างมันจะขนาดไหนนะลูก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะ อุ้ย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 อ่ะเปิดไฟดวงเล็กๆเปิดไฟดวงเล็กๆจะได้นอนไหมเนี่ยป๊าป๊าคืนนี้
เฮ้ย
ว้าว
ปิดเลยปิดเลย
ว้าว
ปิดเลยปิดเลย
ปิดเลยเหรอปิดเลยเหรอปิดไฟเลยนะ อ้าว โอ้ ว้าวว้าว พี่คริสตัลยืนให้แม่ดูก่อนนั่งให้แม่ดูก่อนเร็ว มันจะเป็นแสงแบบระยิบระยับระยิบระยับเลยนะโอ้โหเหมือนพี่คริสตัลกำโลกไว้ในมือเลยอะลูก เปิดไฟ มีแสงออกมา ไหนลองปล่อยซิว่ามันจะบินสูงไหม อ๋อ อ๋อ สนุกไหมลูกสนุกไหมสนุก ถ้าใครชอบคลิปนี้ต้องเป็นยังไงคะ
กดไลค์
กดไลค์แล้วคนกดไลค์ไปไหนคนกดไลค์มาปิดคลิปให้คุณแม่ก่อนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะจุ๊บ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 บ๊ายบายไหนลองทำท่านอนให้ดูสิ นอนนอนแอะโอ้โห นอนแต่ว่าแบบว่าไหนนอนแต่ว่าหมุนอยู่อย่างเงี้ยเหรอมันโอเคเหรอลูก <laughs> อ้าวนอนแล้วฝันดีด้วยฝันดีฝันดีนี่นะปิดคลิปแล้วนะแต่น้องก็แบบหาวิธีการเล่นก่อนนอนนะเอ้าชะมองช่องแช่งชะมองช่องแช่งอุ๊ยระวังน้องแมวตาบอด ไหนน้องแมวตาบอดเป็นยังไง โอ๊ย น้องแมวตาบอดโอ๊ยโอ๊ยหมาโพนี่ขาหักโอ๊ยตายแล้วหมาโพนี่ก็ตายเหมือนกันบ๊ายบายนะคะ จุ๊บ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 